สวัสดียามเช้านะครับ พี่น้องสายป่าสายโคกหนองนาทุกท่าน ก็เดี๋ยว พอดีวันนี้ผมมี ไอ้โคกหนองนาหนึ่งแปลงนะครับ เดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนครับ คือมี มีมีมีพี่ที่เขาอยู่ กรุงเทพครับเขามาซื้อ แปลงแปลงจัดสรรครับ แปลงแบ่งที่นี่อยู่แปลงหนึ่ง ก็ บริเวณ ทางเข้าหน้าบ้านหน้าสวนผมพอดีเลย สวนผมอยู่บนทางเข้า พอดีมีอยู่วันหนึ่งคือเขาเข้าไป ทักทายกับ แม่บ้านครับ เขาก็ไปนั่งคุยกัน สัพเพเหระเรื่อยเปื่อย พอดีเขาเห็นที่สวนฮะ ที่สวนที่สวนของผมนี่แหละ ว่าขุดทำเป็นโคกหนองนา เออเขาว่าสวยดี เขาอยากจะได้แบบนี้บ้าง เขาก็เลยไหว้วานให้ คุณแม่บ้านผมช่วยออกแบบ แล้วก็คุมงานดูแล ให้เขาทีครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย พื้นที่ของเขาก็ หนึ่งไร่ครับ เป็นที่จัดสรรครับ แบ่งเป็นหนึ่งไร่ เขาก็อยากจะมีบ่อสักหนึ่งบ่อ แล้วบนโคกฝั่งนู้นครับ เขาจะปลูกบ้าน พี่ญาติพี่น้องเขาครับ เป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิง ญาติพี่น้องเขาก็ พี่สาวเขาหลังหนึ่ง บ้านแม่เขาหลังหนึ่ง แล้วส่วน ส่วน ส่วนบ้านของเขาอีกหลังหนึ่ง ก็จะมีหลัง หลังหลักครับ หลังหลักเพื่อที่จะไปขอทะเบียนบ้าน คือที่หลังที่ต้องก่อสร้างเป็นเป็นแบบเป็นปูนนะฮะ ก่อสร้างเป็นแบบไม่ใช่น็อกดาวน์ฮะ ถ้าน็อกดาวน์เขาคงขอบ้านเลขที่ไม่ได้มั้ง เขาก็ต้องการที่ว่าจะ มีบ้านหลักอยู่หลังหนึ่งเพื่อที่จะไปขอทะเบียนบ้าน ก็คือบ้านหลักนี้ก็คือจะให้แม่เขาเป็นคนอยู่ฮะ เป็น เป็น เป็นที่พักอาศัยของแม่เขา อ่า ครับ แล้วก็มีสองหลังคือของพี่สาวเขาหลังหนึ่ง แล้วก็ของ ตัวเขาเองหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ คอนเซ็ปต์ของเขาคือเขาอยากได้บ่อหนึ่งบ่อนะฮะ บ่อนี้ก็ออกแบบมา พื้นที่หนึ่งไร่ บ่อก็น่าจะได้แค่งานเดียวครับ งานเดียว บ่อหนึ่งงาน แล้วก็ขุด ขุดดินขึ้นมาถม ขุดดินขึ้นมาถมเป็นโคกฮะ ดินนี้ก็ไอ้โคกนี้ก็จะสูงประมาณเมตรครึ่ง จะเหนือสูงกว่าทางสาธารณะนิดนึง แล้วก็ขุดขึ้นมา สูงประมาณเมตรครึ่ง ก็พอดีฮะ ถ้าฝนตก หนึ่งฤดูก่อน มันก็ จะยุบ เสมอกับเท่าพื้นพอดี หรือไม่ก็สูงกว่านิดหน่อย นะครับ นี่เราขึ้นไป เนี่ย บ่อก็ลึกประมาณสามเมตรครับได้แค่นี้ฮะบ่อกว้างบ่อขนาดบ่อหนึ่งงานก็จะได้ ลึกได้แค่สามเมตรแมคโครเขาว่านะ แมคโครลึกกว่านี้ไม่ได้ลึกกว่านี้ สักพักมันก็จะชันขึ้น ชันขึ้นมันก็จะทำให้ดินสไลด์มากขึ้นก ก็ได้ลึกประมาณแค่นี้ ครับสำหรับบ่อหนึ่งงาน แล้วก็ขึ้นมาถม ขึ้นมาถมสูงในนี้สูงจากจากจากพื้นเดิม นี่คือพื้นเดิมครับตะพักเนี่ยฮะ ตะพักนี้พื้นเดิมสูงกว่าพื้นเดิมมาเมตรครึ่ง เมตรครึ่ง นี่เขาทำท่อลอดไว้แล้ว เนี่ยท่อลอด ท่อลอดก็ลอดออกไปนู่นไปที่ ลำรางสาธารณะไประบายที่ลำรางสาธารณะ นี่ที่แม่บ้านเขาออกแบบเอาไว้ เนี่ย ไปลำรางสาธารณะนี่เขาฝังท่อไว้เรียบร้อยแล้ว บริเวณรอบๆนี้เขาก็จะทำรั้วครับทำรั้ว ทำรั้ว เดี๋ยวเราเราเราไปเดินดูรอบๆนะฮะ นี่แม่บ้านเป็นคนออกแบบนะครับ <laughs> พยายามแม่บ้านจะเป็นคนออกแบบให้เขา ผมไม่ได้อยู่หรอกผมมาอาทิตย์ละครั้ง พอดีเขาคุยกันถูกคอครับเขาก็เออช่วยออกแบบให้เขาหน่อยเขาจะซื้อที่ข้างหน้านี่แหละ นี่ฮะ ตรงบริเวณนี้เขาจะปลูกต้นไม้เห็นเขาว่านะครับจะปลูกต้นไม้ เนี่ยที่รอบๆแปลง ดินไม่พอครับสรุปว่าดินไม่พอ ดินดินดินขึ้นมาถมไม่พอบ่อลึกได้แค่นี้ครับ โคกสูงเมตรห้าสิบเมตรครึ่ง ขุดแล้วดินไม่พอครับ โน่นนะทางเข้าสวนผมตรงนู้นนะทางเข้าสวนเสาไฟฟ้านั่นนะ โน่นบ้าน พอดีเขาเข้ามาคุยกันนะมาทักทายกันจะเป็นเพื่อนบ้านกันครับก็ทักทายกัน คุยถูกอกถูกใจถูกคอกันก็เลย <laughs> ไว้วานให้มาขอออกแบบให้เขาหน่อย จัดหาแมคโครหาอะไรให้เสร็จสรรพเลย แม่บ้านผมก็ นะก็ ดูให้เขานะ ตรงขอบบ่อนี่จะกว้าง กว้างกว่าข้างท้ายนู้นจะจะแคบกว่าหน่อยหนึ่ง ขุดดินครับขุดดินขึ้นมาถม ขุดดินขึ้นมาถม ดินประมาณงานหนึ่งก็ถมได้แค่นี้ครับพื้นที่ที่เหลืออีกสามงาน สูงเมตรครึ่ง สูงเมตรครึ่งครับ ดินไม่พอสรุปว่าดินไม่พอ ตรงนี้จะกว้างประมาณเท่าไหร่เนาะแม่บ้านพูดให้ฟังอยู่ สิบกว่าเมตรเกือบยี่สิบเมตรนะครับช่วงเนี้ย ถึงนู่น ตรงเวิ้งนี้ เขาจะปลูกบ้านกันครับปลูกบ้านหันไปทางทิศเหนือนู่นเลย หันไปทางหันไปเหมือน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 ที่บ้านที่สวนผมนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกบ้านสามหลัง ข้างหน้านี้เขาก็ จะปลูกพืชผักสวนครัวอะไรของเขา มีครอบครัวครับเป็นครอบครัว พี่น้องแม่แค่นั้น เนี่ย บ่อลึกประมาณสามเมตร ท่อลอด ท่อระบายน้ำครับ ไปออกตรงลำรางตรงนู้นที่ให้ดูมาจากสักครู่นี้ครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกไปสักหนึ่งฝนก็พื้นตรงที่ถมก็น่าจะยุบลงไปอีก ยุบลงไปอีก เขาจะจะเห็นเขาว่าจะปลูกบ้าน ปีใหม่ ปีใหม่ฮะปีใหม่หน้าครับ ก็รอให้มัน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  สักหนึ่งฤดูฝนก่อนแล้วให้ดินมันยุบลงไปสักหน่อยให้ดินมันแน่นไปสักหน่อย เดี๋ยวเราไปดูขอบขอบเขตกัน พื้นที่หนึ่งไร่ครับ หนึ่งไร่ คอนเซปต์คือหนึ่งไร่แก้จน <laughs> เขาจะมาปลูกพืชผักสวนครัวทานเองส่วนหนึ่งเหลือเก็บขาย แจก ตามตามสูตรตาม คอนเซปต์เลยครับนี่ครับขอบ ขอบนู้นก็เขาก็ยังแบ่งขายกันอยู่ <laughs> ข้างหลังนี้ก็หนึ่งไร่เหมือนกันเป็นที่จัดสรร ทางนู้นก็ เป็นที่จัดสรรแต่ทางทางฝั่งนู้นจะเป็นเป็นแปลง น่าจะเป็นแปลงเป็นรูปรูปรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ส่วนตรงนี้ก็ประมาณเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้างกว้างยาวเกือบเท่ากัน ตรงนี้ครับที่ดินไม่พอฮะ ตรงนี้เวิร์กนี้ น่าจะสักงานหนึ่งครับ น่าจะสักงานหนึ่ง เดี๋ยวเขาเขาจะหา ขอให้แม่ว่าจัดการอีกแล้วครับ <laughs> ให้ช่วยหาไอ้ ดินมาถมที ซื้อดินเขามาถมนี่ครับประมาณหนึ่งงาน ก็ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะหลังเมษานี่ครับจะมาถมเป็นที่เสร็จสรรพ เห็นท่อ พี วี ซี ตรงนั้นไหมครับ นั่นน่ะเป็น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 ท่อของจะต่อน้ำบาดาลจาก จากเจ้าของแปลงเขาว่าเจ้าของที่ที่เขาขายเนี่ยนั่นจะเป็นหอคอยน้ำบาดาลครับก็ก็ฝังรอไว้เลย เพื่อที่จะมามาเลี้ยงบ่อท่อ พี วี ซี นั้นนะหนึ่งนิ้วนั้น เห็นไกลๆนั่นนะ ครับนั่นนะคือคือคือน้ำบาดาลที่จะมาเติม ก็ไม่ต้องรอฝนครับ รอบาดาลมาเติมเลยถ้าจะให้ดีก็สักหนึ่งฝนก่อนบาดาลจะได้ไม่ต้องเติมเยอะ เสียทรัพยากรโดยใช้เหตุ รอให้น้ำมันมันน้ำฝนมาเติมก่อนแล้วก็ค่อยเอา บาดาลมาเลี้ยงไม่ให้มันพอง นี่ครับ ก็พาเล็กๆน้อยๆครับ พามาดู ก็เดี๋ยวนี้คนตั้งแต่หลังวิกฤตโควิดมาครับ ก็ได้ได้รู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง จะมีเงินขนาดไหน จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ถึงวิกฤตขึ้นมา เงินคุณไม่สามารถที่จะซื้อของอยู่ของกินได้ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ไข่สักฟองก็ยังหาซื้อกินไม่ได้ นี้ก็เลยกลายคนก็เลยหันมา พึ่งตนเองโดยการทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงฮะ หาอยู่หากิน จะเกิดวิกฤตยังไง โรคระบาด สงครามก็ยัง ไม่ไม่จบสักทีสงครามยืดเยื้อเหลือเกิน จะเกิดเป็นสงครามโลกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ นี่ครับคือทางออกครับ ปลูกอยู่ปลูกกิน ใครจะยังไงก็ช่าง แต่เรามีของกิน ของกินคือปัจจัยหลักครับ ปัจจัยหลัก ก็พามาชมเล็กๆน้อยๆครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตที่เหลือนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วมาคอยดูครับ แต่ เราก็คงจะมาดูแค่ถม กับอะไรให้มันเสร็จสรรพแค่นั้นครับ ที่เหลือก็ไม่อยากจะไป รบกวนเจ้าของที่เขาเขาสักเท่าไหร่ เขาจะปลูกอะไรก็ ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้ ก็ แค่แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เดี๋ยวถมใหม่ เดี๋ยวถมเสร็จเนี้ย เดี๋ยวจะเข้ามาดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ